โอเค ต่อกันในเรื่องของ don't กับ doesn't นะครับ don't กับ doesn't นะครับนะยังเป็นอำนาจนะครับนะของ present simple tense นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีคำว่า n't มันย่อมาจากคำว่า not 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 จดลงไปเป็นความรู้ n apostrophe t n't มันย่อมาจาก not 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 n apostrophe t n't มันย่อมาจาก not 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 นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า don't กับคำว่า doesn't มันจะแปลว่าไม่ don't กับ doesn't มันจะแปลว่าไม่ don't กับ doesn't มันจะแปลว่าไม่ ข้อที่หนึ่งคุณออมสินประธาน I ใช้ don't หรือ doesn't
Don't ค่ะ
don't ประธาน I ใช้ don't พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
เล็กค่ะ
พิมพ์เล็กนะครับ play เล่น play เล่น play เล่น guitar กีตาร์ guitar กีตาร์ guitar กีตาร์เชิญครับ
I don't play the guitar. ฉันเล่นกีตาร์ไม่เป็น
ฉันไม่เล่นกีตาร์
ฉันไม่เล่นกีตาร์
I don't play the guitar. ฉันไม่เล่นกีตาร์
I don't play the guitar. ฉันไม่เล่นกีตาร์
I don't play the guitar. ฉันไม่เล่นกีตาร์
โอเคครับ ต่อไปประธาน you คุณปิ๊งใช้ don't หรือ doesn't
Don't ค่ะ
Don't นะครับ don't นะครับ หรือจะออกเสียงว่า don't ก็ได้ don't ก็ได้ I don't know I don't know I don't know จะอ่านว่า don't หรือ don't ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องการเน้นเสียงหรือไม่เน้นเสียงนะครับนะ แต่ฝรั่งก็ฟังรู้เรื่องหมดแหละนะครับนะ tidy แปลว่าจัด tidy แปลว่าจัด tidy แปลว่าจัด จัดให้เป็นระเบียบนะครับนะ your ของคุณ your ของคุณ your ของคุณ room ห้อง room ห้อง room ห้อง โอเคนะครับ ประธาน you ใช้กับ don't นะครับนะ อ้าว คุณปริ้งเปิด
คุณ You don't tidy your room.
แปล
คุณไม่จัดห้องของคุณ
You don't tidy your room. คุณไม่จัดห้องของคุณ
You don't tidy your room. คุณไม่จัดห้องของคุณ
You don't tidy your room.
คุณไม่จัดห้องของคุณ You don't tidy your room. คุณไม่จัดห้องของคุณ
You don't tidy your room. คุณไม่จัดห้องของคุณ
ต่อไปข้อที่สามประธาน she คุณออมสินประธาน she ใช้ don't หรือ doesn't
Doesn't ค่ะ
Doesn't ประธาน she ใช้กับ doesn't buy ซื้อ buy ซื้อ buy ซื้อ meat เนื้อ meat เนื้อ meat เนื้อจัดหนัก คุณออมสินปฏิบัติการ
ว่าไม่
<laughs> She
She แปลงเพศให้เขาอีกอ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วสอรีสออูสอด้วง
She doesn't buy
Meat.
เขาไม่ซื้อเนื้อ
เธอไม่ซื้อเนื้อ
She doesn't buy meat. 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 เธอไม่ซื้อเนื้อ
ต่อไปคุณปริงประธาน he ประธาน he don't หรือ doesn't
Doesn't ค่ะ
doesn't นะครับ doesn't sing ร้องเพลง sing ร้องเพลง sing ร้องเพลงร็อกนะครับนะร้องเพลงแนวร็อกนะครับ ปฏิบัติ
He doesn't sing rock. เขาไม่ร้องเพลงร็อก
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 She doesn't sing rock. เขาไม่ร้องเพลงร็อก
คุณออมสิน a snail หอยทากหนึ่งตัว a snail หอยทากหนึ่งตัว a snail หอยทากหนึ่งตัวใช้ don't หรือ doesn't
Doesn't ค่ะ
doesn't นะครับนะวงกลม a เอด้วย วงกลม a เอ snail หอยทาก snail หอยทาก snail หอยทากนะครับนะ fly บิน fly บิน fly บินใช้กับ doesn't ใช้กับ doesn't ใช้กับ doesn't ปฏิบัติคุณออมสิน
A snail doesn't fly.
แปล
หอยทากไม่บิน หอยทากหนึ่งตัวไม่บิน
ได้
A snail doesn't fly. หอยทากหนึ่งตัวไม่บิน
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 ต่อไปนะครับนะต่อไป คุณต้องตาใครแล้วคุณปิ๊งหรือคุณออมสิน
ปิ๊งค่ะ
ปิ๊งครับ โอเค ประธาน we ใช้ don't หรือ doesn't
Don't ค่ะ
Don't ประธาน we ใช้กับ don't นะครับนะ live อยู่ live อยู่ live อยู่นะครับนะ ถ้าเกิดอ่านแบบคนไทยอียิปต์นะครับอียิปต์นะครับนะ แต่ถ้าเกิดอ่านแบบเจ้าของภาษาอียิปต์อียิปต์อียิปต์ก็คือประเทศอียิปต์นั่นเอง ก็คือประเทศอียิปต์ประเทศอียิปต์นะครับนะ we ใช้กับ don't we ใช้กับ don't we ใช้กับ don't ปฏิบัติ
We don't live in Egypt. พวกเราไม่อยู่ในอียิปต์
We don't live in Egypt. พวกเราไม่ได้อยู่ในอียิปต์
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 ต่อไปคุณออมสินประธาน you ใช้กับ don't หรือ doesn't
Don't ค่ะ
Don't ประธาน you ใช้กับ don't นะครับนะ have me have me have me boat เรือ boat เรือ boat เรือ เชิญครับแถลงการ
You don't have a boat. คุณไม่มีเรือ
คุณไม่มีเรือสักหนึ่งลำ
คุณไม่มีเรือสักหนึ่งลำ
เอาใหม่ครับ
You don't live
เฮ้อ
have
ตั้งสติตั้งสติ เมากัญชามาป่ะเนี่ย เอาเร็ว
You don't have a boat. คุณไม่มีเรือสักหนึ่งลำ
เออครูถามหน่อยสิ โรงเรียนหนูอ่ะดื่มน้ำกระท่อมนะกระดูดกัญชาได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ แล้วมันเป็นเรื่องจริงป่ะเขาบอกว่าบางโรงเรียนทำได้
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าโรงเรียนหนูทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออดีแล้วแหละนะเพราะว่าครูดูข่าวแล้วมันสลดใจนะครับก็คือแบบว่าเด็ก ดูติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดื่มน้ำกระท่อมหรือกัญชาไอกระท่อมหรือกัญชาอะไรเนี่ยแหละ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยยายนะไม่ให้ตังค์ไปซื้อนะครับนะแต่ว่าประสาทมันหลอนมันเอามีดนะไล่ไล่แทงยายมัน นะครับก็ดีแล้วนะครับนะจำไว้เลยนะ ถ้าเกิดจะมีแฟนนะครับหนึ่งเด็กแว้นห้ามครูขอสั่งห้ามนะครับสองนะครับนะ เด็กกัญชาหรือเด็กยาครูขอสั่งห้ามนะครับนะห้ามขนาดนี้แต่ถ้าเกิดอยากจะลองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ เออมันคือพวกเนี้ยเวลามันเมากัญชา มันเมากระท่อมมันก็ซ้อมพวกหนูอ่ะ มันเป็นกระสอบทรายอ่ะเพราะประสาทมันหลอนเข้าใจไหมครับนะ
You don't have a boat. คุณไม่มีเรือสักลำ
อ่า
You don't have a boat. คุณไม่มีเรือสักลำ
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 ต่อไป they แปลว่าพวกเขา they พวกเขา They พวกเขา They พวกเขาใช้ don't หรือ doesn't คุณออมสิน
Don't ค่ะ
Don't นะครับ don't clean ทำความสะอาด clean ทำความสะอาด clean ทำความสะอาด bathroom ห้องอาบน้ำ bathroom ห้องคือbathroom เนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำที่แบบมันจะมีอ่างอาบน้ำอะครับ bathroom อะนะ bathroom ห้องน้ำ bathroom ห้องน้ำ bathroom ห้องน้ำโอเค คุณออมสินเปิด
They don't clean the bathroom พวกเขาไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ
They don't clean the bathroom. พวกเขาไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ
They don't clean the bathroom พวกเขาไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ
They don't clean the bathroom. พวกเขาไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ
They don't clean the bathroom พวกเขาไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ
They don't clean the bathroom. พวกเขาไม่ทำความสะอาดห้องน้ำ
โอเค ต่อไป this girl คุณปริง this girl don't หรือ doesn't
Doesn't ค่ะ
doesn't นะครับนะทำไมถึงเป็น doesn't ล่ะ
เพราะประธานมีแค่คนเดียว
This girl girl ไม่เติม s ประธานมีแค่คนเดียว doesn't go ไป go ไป go ไป disco หนูรู้จัก disco ไหม
Disco.
หาใน Google เลยครับ จะได้รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง ขนาดครูปอเข้าได้ครูปอยังไม่เข้าเลยนะครับ
Go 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 Cisco.
สมัยตอนครูปอรุ่นคุณปิ๊งกับคุณออมสินครูปอเป็นเด็กเนิร์ดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ผู้หญิงคนไหนเนี่ยที่เข้าดิสโก้เนี่ยครูปอไม่เอาทำแฟน แล้วก็เด็กที่เข้าดิสโก้ก็จะไม่เอาครูทำแฟนเหมือนกันนึกออกป่ะเพราะเด็กเพราะว่าพวกไอ้พวกเด็กเทคเด็กดิสโก้มันไม่ชอบเด็กเนิร์ดแต่มันชอบเด็กแว้นเด็กเวร เข้าใจไหมครับนะโอเค เพราะว่าในนั้นนะครับมันจะมีครบหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง music เพลงดังๆเปิดแบบว่าขี้หูแทบจะออกมาเต้นระบำนะครับมีเหล้า มีกัญชา มียาเสพติดครบวงจรเลยครับนะโอเคนะครับ ทีนี้ ตามหลักเนี่ยนะคุณสองคนเนี่ยจะเข้าไม่ได้เพราะอายุไม่ถึงแต่ว่าดิสโก้บางที่ก็แอบเปิดให้เข้าเข้าใจไหมครับนะแต่ว่าอย่าเลยครูขออย่าเลยอย่าเข้าไป มันจะเป็นเหมือนแบบลูกกลมๆแล้วก็แบบว่าออกไปเต้นตรงฟลอร์อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคือครูเกิดมาครูไม่เคยเข้าครูเลยบอกไม่ถูกนะครับครูแค่แบบว่าเดินผ่านแล้วโหทำไมเสียงมันหนวกหูจังวะอะไรแบบนี้ครูก็ไม่เข้าละนะครับนะโอเค เอาล่ะใช้เป็น doesn't ใช้เป็น doesn't ใช้เป็น doesn't เชิญครับคุณปริ้งแถลงการ
This girl doesn't go to the disco.
แปล
เด็กผู้หญิงไม่ไปดิสโก้
This แปลว่านี้จดลูก this แปลว่านี้ this แปลว่านี้แปลใหม่ อ่านและแปลใหม่
เด็กผู้หญิงไม่
อ่านและแปลใหม่จากใจเย็นๆ
This girl doesn't go to the disco.
แปล
เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ไปดิสโก้
Disco
ดิสโก้
Disco
ดิสโก้
เอาใหม่ลูก
This girl doesn't go to the disco.
แปล
เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ไปดิสโก้
ต่อไป
This girl doesn't go to the disco. เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ไปดิสโก้
ต่อไป
This girl doesn't go to the disco. เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ไปดิสโก้
This girl
Disco Disco Disco
This girl doesn't go to the disco. เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ไปดิสโก้
ขอโทษทีครับ
This girl doesn't go to the disco. เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ไปดิสโก้
This girl doesn't go to the disco. เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ไปดิสโก้
โอเคนะครับนะต่อไปนะครับBat Bats คุณออมสิน don't หรือ doesn't
Don't ค่ะ
เพราะมันเติม
S.
S ขีดเส้นใต้ S lay ในที่นี้แปลว่า วางไข่ lay แปลว่าออกไข่ lay แปลว่าออกไข่ eggs แปลว่าไข่ eggs แปลว่าไข่ eggs แปลว่าไข่คุณออมสินแถลงการ
Bats don't lay egg. ค้างคาวไม่ออกไข่
อ่า
Bats don't lay eggs. ค้างคาวไม่ออกไข่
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 โอเคครับ